อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการลง WordPress กับโปรแกรม XAMPP นะครับ ขั้นตอนแรกคือเราก็ต้องไปโหลดโปรแกรม WordPress มานะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปโหลดใน ดับเบิลยู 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 ดอท wordpress ดอท ออร์ก นะครับ ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ WordPress เนี่ยครับ ทางด้านซ้ายล่างนะครับ โปรแกรมที่สองที่เราต้องไปโหลดนะครับ ก็คือโปรแกรม XAMPP นะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาปาเช่เฟรนด์ ดอท ออร์ก แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกดาวน์โหลดโปรแกรม XAMPP นะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดเป็นเวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งผมเลือกดาวน์โหลดเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหกจุดสาม นะครับ อ่า เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วเสร็จ แล้วทีนี้เราก็ทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งให้ดูกันนะครับ เราก็กด yes ไปนะ อันนี้มันก็จะบอกว่า เอ้ยเนี่ย เครื่องเราเนี่ยได้ทำการลง หกสิบสี่ บิตเอาไว้นะครับ จะทำการเปลี่ยนเป็นแต่โปรแกรมตัวนี้รันได้ สามสิบสอง บิตนะ โอเค เราก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็กด next ไปเรื่อย กด next ไปเรื่อย หา location ที่เราจะเอาไว้ เอาโฟลเดอร์ไว้นะครับ ซึ่งผมเลือกไว้เป็นได ไดดีนะครับ แล้วก็กด next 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 กดติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กดติดตั้งเสร็จแล้วทีนี้ก็จะได้เป็น เอ่อ เป็นโปรแกรมประมาณนี้ขึ้นมานะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นว่าถ้ามันไม่เด้งหน้านะครับ ก็ไปที่ เอ่อ ที่เราลงเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ่อ XAMPP ขีด control นะครับ ก็จะได้ ก็จะเป็นโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับ เราโหลดโปรแกรมนี้มาปุ๊บเนี่ย เข้าไปที่ เอ่อ WordPress ที่เราโหลดโหลดมานะครับ แสดงในโฟลเดอร์นะครับ แล้วอย่างนั้นเราก็แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์แล้วเราก็จะได้เป็น เอ่อ เป็นโปรแกรมประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์นะครับ ชื่อเป็นโฟลเดอร์ Word WordPress เหมือนกันนะครับ เราก็ทำการ rename นะครับ rename เปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการนะครับ อ่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ copy นะครับ copy ทั้งโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ ไปวางที่ XAMPP นะครับ เข้าที่ XAMPP นะครับ แล้วก็วางไว้ใน เอ่อ htdocs นะครับ อ่า htdocs นะครับ แล้วเราก็ paste วางไปเลยนะครับ Ctrl V ไปเลยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ชื่อเราขึ้นมานะครับ อ่า เราจะได้เป็นโฟลเดอร์ชื่อเราขึ้นมานะครับผม หลังจากนี้เราก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ปล่อยเอาไว้ก่อนเลยนะครับ เราก็ปล่อยไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่โปรแกรมของเรานะครับ ไปที่โปรแกรมของเรา เราก็ทำการ start Apache นะครับ กับ start MySQL นะครับ ถ้าขึ้นตรงนี้แดงๆนะครับ แสดงว่า error ทำอะไรผิดพลาดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปสร้าง database นะครับ ไปสร้าง database วิธีการสร้าง database นะครับ ไปที่เอ่อ localhost นะครับ อ่า นะฮะ ไปที่ localhost แล้วก็ไปที่ XAMPP นะครับ localhost XAMPP นะครับ กดไปเลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ tools นะครับ tools ทางด้านซ้ายล่างนะครับ tools my เอ่อ tools แล้วก็จะเขียนว่า พี เอช พี my admin นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปกดไปที่ database อ่า เราทำการสร้างขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ database เอ่อ database name นะครับ ชื่อที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น จิรายุ นะครับผม จิรายุ แล้วก็นามสกุล เอ่อ ตรงไอ้ collation เนี่ยนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น U ยู ที เอฟ แปด นะครับ ยู ที เอฟ แปด General นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ ยู ที เอฟ แปด General ขีด ซี ไอ นะครับ underscore ซี ไอ แล้วก็กด create นะครับ หลังจาก create เนี่ย เราก็จะได้เป็น เอ่อ เป็น database ตรงนี้นะครับ หนึ่งอันนะครับ ซึ่งเราก็ปล่อยมันเอาไว้นะ ปล่อยมันเอาไว้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะครับ ออกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาแก้ไฟล์นะครับ แก้ไฟล์ เอ่อ ดับเบิลยู พี config sample นะครับ วิธีการแก้นะครับ ไปที่ ไปที่ XAMPP นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ่อ htdocs นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการคลิกขวาที่ ดับเบิลยู พี config sample นะครับ เลือก edit with นะครับ ซึ่งเราก็มีโปรแกรม โปรแกรมเอ่อสำหรับพวกเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับ มันก็จะให้เราเข้ามาแก้ในนี้นะครับ อ่า มันก็จะให้เราแก้ในนี้นะครับ อย่างเช่น เอ่อ ตรง MySQL เอ่อ database name เนี่ยนะครับ เราก็ตั้งชื่อ database name ว่าเราจะตั้งชื่ออะไรนะครับ อย่างเช่นผมตั้งชื่อว่าจิรายุนะครับ อ่า ตั้งชื่อจิรายุนะครับ จิรา จิรายุ username นะครับ ส่วนมาก ก็เป็น username ของ database นะครับ ว่าเราอยากได้เป็น username อะไรนะครับ ซึ่งเราก็อ่าสมมติตั้งชื่อไปนะครับ อ่ะอันนี้คือสมมุตินะครับ สมมุติเป็นจิรายุเหมือนเหมือนเหมือนกันดีกว่านะครับ อ่ะสมมุติว่าเป็นจิรายุเหมือนกันนะครับ ส่วนเอ่อ password เนี่ยเราเว้นเอาไว้นะครับ เว้นเอาไว้เราไม่ต้องใส่นะครับ password ไม่ต้องใส่ localhost ปล่อยมันไว้นะครับ ส่วนเอ่อในนี้ก็คือ ก็ปล่อยเอาไว้เลยนะครับ ปล่อยเอาไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด save as นะครับ เราก็กด save as อ่า กดถ้าเป็นภาษาไทยก็บันทึกเป็นนะครับ บันทึกเป็นเสร็จแล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์จาก ดับเบิลยู พี เอ่อ config เนี่ย sample เนี่ยเปลี่ยนเป็นลบตัว sample ออกนะครับ เหลือ เหลือ config dot เอ่อ พี เอช พี อย่างเดียวนะครับ แล้วก็กด save นะครับ อันนี้คือเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โดยส่วนมากเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในไอ้ที่ผมทำไว้แล้วนะครับ config นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะ open with ขึ้นมานะฮะ เนี่ยครับ ผมก็ตั้งชื่อ database name อ่า เป็นชื่อผมนะ เป็นชื่อจิรายุ แล้วก็เอ่อ user เนี่ยก็ส่วนมากก็จะใช้ root นะครับ password ไม่ต้องใส่นะครับ เอ่อ host นะครับ ก็เป็น local host ปกติ อันนี้ ยู เอฟ ยู ที เอฟ แปด นะครับ แล้วก็อันนี้เราไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ไอตัว sample เนี่ยเราจะลบก็ได้หรือไม่ลบก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเรียก นะครับ ไปเรียกเอ่อ ไปเรียก WordPress ขึ้นมานะครับ วิธีการเรียกเนี่ย นะครับ วิธีการเรียกไปที่ localhost ครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะฮะ แล้วก็ตามด้วย wp admin install php นะครับ อ่า หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ ถ้าเกิดขึ้นหน้า error อะไรอย่างนี้ แสดงว่ามีอะไรผิดผิดพลาดนะครับ ต้องกลับไปแก้ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ อ่า เลือกเป็นภาษาไทย ทีนี้เนี่ย มันก็จะให้เราใส่ว่าหัวข้อเว็บเนี่ย เราต้องการจะเอาเป็นเว็บอะไร นะครับ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างนะครับ Tech New ของผมนะฮะ Tech New อ่า ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็เป็นชื่อ ชื่อผมไปเลยนะฮะ อ่า เป็นชื่อสมมุตินะครับ เป็นสมมุติว่า เป็นชื่อผมนะครับ รหัสผ่านนะครับ คือเราใส่ตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่ห้าม ห้ามใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ นะครับ มันจะเกิดปัญหานะครับ ห้ามกด Cap Lock นะครับ มันจะเกิดปัญหา อ่า ผมใส่เป็นตัวเลขง่ายๆไปก่อนนะครับ อ่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมลของเราลงไปนะครับ อ่ะ เราใส่อีเมลของเราไปนะครับ อ่ะ ใส่อีเมลไปเลยนะครับ ก็เป็น อีเมลผมก็อ่ะ อ่ะประมาณนี้ นะครับ อนุญาตติดตั้ง WordPress นะครับ มันก็จะทำการติดตั้งสักครู่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูผลกันนะครับว่าได้หรือไม่ได้ สำเร็จแล้วนะฮะสำเร็จแล้วแล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบนะครับทำการเข้าสู่ระบบ อ่าแล้วก็เอาชื่อของเรานะครับ ที่เราได้ ตั้งเอาไว้เนี่ย โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า นะฮะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ เอ่อ ได้ตัว Word ได้ตัวเว็บขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปทำ ทำนู่นทำนี่ถ้าเราอยากจะได้ เอ่อ ตัว เนี่ยครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการแต่งธีมแต่งอะไรเดี๋ยว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการขั้นตอนในการลง WordPress กับลงโปรแกรม แซม นะครับ เสร็จเรียบร้อย ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ